สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่มาเก๊ากันค่ะจะบอกว่าที่นั่นนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยม แล้วก็เติบโตขึ้นภายในระยะเวลาที่รวดเร็วมากๆ นั่นก็คือที่เดอะเวเนเชียนนั่นเองนะคะ จะว่าไปแล้วสถานที่แห่งนี้เขามีการจัดงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ทุกปีเลยค่ะ และแต่ละปีก็จะมีธีมมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ งานนี้เขามีชื่อว่า Carnival Extravaganza ค่ะ เทศกาลคาร์นิวัล Extravaganza ที่จัดขึ้นที่บริเวณลาน เดอะเวเนเชียน ลากูน จะเน้นทุกอย่างในแนวอิตาเลียนสำหรับผู้ที่มาเป็นครอบครัว เขามีกิจกรรมแบบ Action Packed Fun ที่น่าร่วมสนุกสำหรับทุกคนค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานจะเริ่มคึกคักในช่วงบ่ายๆ ไปจนถึงค่ำมืด เราจะเห็นว่ามีคนแต่งชุดแฟนซีที่หลากหลายด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตลก เจ้าหญิง และก็เจ้าชายนอกจากนี้ยังมีการแสดงที่น่าตื่นเต้น ผลัดเปลี่ยนมาโชว์บนเวที และลานทางเดินหน้าเวทีเวเนเชียน จากคณะ Street Must Pier ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเต้นรำ พร้อมโชว์ความแข็งแรงของการปีนเสา มาต่อกันด้วยกายกรรม การแสดงโยนลูกบอล และ juggling พร้อมกันเล่นลูกข่างและลูกดิ่งแบบพิสดาร โดยนักแสดงชื่อดังเขาคนนี้แหละค่ะ ริชาร์ด ซาริแวน ดูสิคะมีการควงลูกดิ่งไปจุดไม้ขีดไฟที่คุณผู้ชมคาบอยู่ที่ปากด้วย สุดยอดจริงๆค่ะ ตามมาด้วยการแสดงนี้โชว์เป่าแก้วสไตล์อิตาเลียน ส่วนนี้เขาเรียกว่าการโชว์เล่นไฟบนเรือกองเดล่า ตามมาด้วยการแสดงละครชุดโรมิโอแอนด์จูเลียตบนหอคอยเวเนเชียนโกธิกที่สวยงามจริงๆค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะเขาไม่ได้กระโดดตึกหรือว่าอะไรนะคะ นี่เป็นโชว์ชุดบันดารูปการเต้นรำกลางอากาศค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ไฮไลท์ของโชว์ก็คือการแสดงแสงและเสียงสามมิติเรื่องหน้ากากวิเศษแห่งเวเนเชียน ความยาวอยู่ที่ สิบ นาทีค่ะ โชว์นี้เป็นการรวบรวมความเป็นอิตาลีให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับเทศกาลคาร์นิวัลสไตล์อิตาเลียนที่น่าสนใจและก็น่าตื่นตาตื่นใจนี้ของ เดอะเวเนเชียน มาเก๊า จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังจะไปเที่ยวมาเก๊าแล้วก็อย่าลืมค่ะ แวะไปเที่ยวชมความสวยงามกันได้ และขอบอกว่าเป็นการชมฟรีด้วยนะคะ และหลังจากเทศกาลคาร์นิวัลสไตล์อิตาเลียนแล้ว ทาง เดอะเวเนเชียน ก็ยังเตรียมที่จะนำตัวการ์ตูนจากภาพยนตร์ชื่อดังอย่างมาดากัสการ์ที่นำทีมโดยเจ้าเสืออเล็กมาจับมือพร้อมกับเจ้ายักษ์เขียวเชร็กและเจ้าหมียอดกังฟูจากกังฟูแพนด้าที่พร้อมใจกันมาร่วมสร้างสีสันให้กับสถานที่แห่งนี้ตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นสวรรค์บนดินของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ สังเกตดูสถาปัตยกรรมล้ำสมัยแบบเวเนเชียนโกธิกซึ่งเป็นอาคารในยุคโกธิกแบบเมืองเวนิสของอิตาลีมาไว้ทั้งหมดเลย ส่วนภายในนะคะเขาได้นำเอาศิลปะในรูปแบบของเวเนเชียนนำมาใช้ในการตกแต่งทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นห้องโถงของโรงแรม ทางเดินในศูนย์การค้าที่มีการจำลองลำคลองสีฟ้าใสที่คดเคี้ยวไปมาตามทางเดิน มีสะพานโค้งทอดข้ามคลอง เช่นเดียวกับในเกาะเวนิส เพดานก็จะมีการวาดเป็นลวดลายก้อนเมฆในยามตะวันโพล้เพล้ของเมือง เป็นเสมือนท้องฟ้าจำลอง ดูสว่างไสวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เป็นสวรรค์สำหรับนักช้อปปิ้งด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นที่พักแล้วยังเป็นแหล่งช้อปปิ้ง เพราะว่ามีสินค้ามากมายจากหลากหลายร้านค่ะแหมนับไปนับมากว่า สามร้อย ล้านเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญแล้วแต่ละร้านยังตกแต่งอย่างสวยงาม มีความเป็นศิลปะและก็โรแมนติกอีกด้วยค่ะ ไฮไลท์อีกอย่างของที่นี่ก็คือการยกคลองและเมืองเวนิสจำลองมาไว้ การล่องเรือกอนโดล่าผู้ใหญ่จะลงไปนั่งด้วยราคาประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเด็กเนี่ยก็ถูกลงมาหน่อย สองร้อยแปดสิบหก บาทเท่านั้น ที่นี่เขาเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนราคาที่ว่านี้ก็น่าจะพอแก้ขัดได้ ถ้าเกิดว่าเราต้องไปนั่งที่เมืองเวนิสจริงๆ เพราะว่ากันว่าถ้าไปพายเรือกอนโดล่าเที่ยวที่เวนิสเนี่ย เที่ยวหนึ่งนะคะอยู่ที่ ห้าถึงหกพัน บาทเชียวค่ะ เรือกอนโดล่านี่เป็นเรือพายพื้นบ้านของชาวเวนิสนะคะ ซึ่งในอดีตใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่ในเมืองเวนิส ตอนหลังก็เลยกลายเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อหารายได้คนพายจะยืนพายอยู่ทางท้ายเรือค่ะ ซึ่งก็มีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง แต่คนที่จะมาพายได้ก็ต้องมีประกาศนียบัตรรับรองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าใครที่ไหนก็จะมาพายได้ ส่วนเสื้อที่ใส่ก็จะต้องเป็นเสื้อลายขวางขาวดำแบบนี้แหละค่ะ เวลาพายก็จะต้องร้องเพลงกล่อมผู้โดยสารไปด้วยค่ะ
Votre toast, je peux vous le rendre, signor, signore, car avec les soldats, oui, lei correro e s'attendre, pour plaisir, pour plaisir.
แหมคุณผู้ชมคะไปงานนี้ขาดหน้ากากแฟนซีไม่ได้เลยจริงๆนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเรายังอยู่กันที่มาเก๊านะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูนิทรรศการกันบ้างแต่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่านิทรรศการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยไม่เหมือนกับนิทรรศการอื่นๆค่ะเนื่องจากว่าจะทำให้คุณราวกับเป็นนักสืบเลยนะคะได้ไปค้นหาในหลากหลายจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีเด็ดคดีดังนิทรรศการครั้งนี้มีชื่อว่า ซี เอส ไอ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ